สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้เราจะพาไปรู้จักโครงการ All at Home ของเราค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เราจัดทำขึ้นเพื่อตอบโจทย์ ผู้รับบริการหลายๆท่านค่ะ โดยงานบริการของเรานะคะ จะเป็นงานบริการรูปแบบ Delivery ค่ะ ก็คือส่งตรงความสะดวกสบายไปยังลูกค้าทุกๆท่านถึงที่บ้านค่ะ ซึ่งในการบริการนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งการดูแลสัตว์เลี้ยง ตัดขนสัตว์ แล้วก็ความสวยความงามของทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีค่ะ เช่นการตัดผม ทำเล็บ ต่อขนตา ซึ่งจะตอบโจทย์ในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งจุดเจ็บของเรานะคะ ทำให้เราเห็นว่าปัจจุบันเนี้ยโควิดระบาดทำให้เราเห็นว่าคนไทยของเราต้องการความสะดวกสบาย แล้วก็ความปลอดภัยปลอดภัยอย่างมากค่ะ ซึ่งทำให้เรารู้นะคะว่างานบริการ Delivery ในปัจจุบันนี้มีการเจริญเติบโตขึ้นสูงมาก จึงเป็นจุดประกายที่ทำให้เรานะคะ อยากทำโครงการ All at Home ขึ้นมาค่ะ ซึ่งวิธีแก้จุดเจ็บของเรานะคะ ก็คือสร้างการบริการ Delivery ให้ส่งตรงไปหาท่านถึงที่บ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการบริการต่างๆ ซึ่งมีทั้งในช่วงงานบริการที่ รวมไปถึงการศึกษา หรือว่าการดูแลทำความสะอาดบ้านของท่านด้วยค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มลูกค้าของเราที่จะเข้ามานะคะ ก็จะเป็นบุคคลทั่วไปที่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันของเราได้ค่ะ หรือสามารถหาช่องทางติดต่อการบริการของเราได้ค่ะ ซึ่งเราจะประสานงานไปสู่ผู้ให้บริการค่ะ จุดแข็งหรือคุณค่าของของโครงการของเรานะคะ ก็คือเรามีการบริการที่หลากหลาย หลากหลายทั้งด้านงานบริการแล้วก็หลากหลายช่วงวัยและความต้องการของทุกท่านค่ะ ในการบริการนี้นะคะ จะทำให้ท่านนะคะ ได้รับความสะดวกสบาย ซึ่งท่านนะคะไม่จำเป็นจะต้องออกมาจากบ้านเลยค่ะ จะมีความสบายส่งตรงไปหาท่านถึงบ้านค่ะ ต่อมานะคะ รายได้ที่ได้จากการจากโครงการของเรานะคะ ก็คือจะมีคนนะคะเข้ามาใช้บริการแอปพลิเคชันของเรา ซึ่งจะมีการรับสมัครผู้ให้บริการนะคะ เป็นค่าสมัครต่างๆ แล้วก็การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ และเรานะคะจะมีการหักเปอร์เซ็นต์ต่างๆ จากผู้ให้บริการค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้ลูกค้าทุกท่านรู้จักเรานะคะ ก็จะเป็นช่องทาง YouTube ที่เราได้แขวนลิงก์ไว้ แล้วก็เป็นช่องทาง Facebook ช่องทาง ไลน์ ช่องทางการติดต่อเป็นเบอร์โทรผ่านใบปลิวต่างๆค่ะ แล้วก็เป็นช่องทางที่ ยิงแอดตามโฆษณาต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านเห็นแอปพลิเคชัน All at Home ของเราค่ะ ทั้งนี้นะคะก็คือโครงการ All at Home ของเราค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะมีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือ ท่านอาจารย์ภัทรพันธ์ คมคต อาจารย์วรานิช ธนชัยวราพันธ์ ท่านอาจารย์สุชาวดี สมสำราญค่ะ โดยสมาชิกของกลุ่มพวกเรานะคะ มาจากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ทั้งนี้นะคะประกอบไปด้วย นางสาวเนตรนภาอยู่เย็น นางสาววนิดา วัฒนะ นางสาวสิราวรรณมงคล นางสาว NaiyAna สูงสุด นางสาวชนาการ นำตระกูลพัฒนาค่ะ และดิฉันนางสาวสาวนีหางแก้ว สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาทุกๆท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ